พิกัดปากกานะแต่ถ้าปากกาด้ามนี้มี pointer laser laser pointer คือ ฉายแสงยิงยิงไปยังสิ่งที่ต้องการได้เป็นผู้ให้จุดแดงๆนะฮะ ลงเป็นพิกัดนะฮะ เป็น laser pointer แล้วเป็นปากกาครับถ้า laser pointer เสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ สมมตินะถ้าปากกาเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ เราบอกว่ายิงเข้าเข้า laser pointer เลย นะครับเสียได้เสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ อากรนำเข้าปรากฏว่าที่ด้านหนึ่งเนี่ยมีอุณหภูมิวัดอุณหภูมินี่มีเทอร์โมมิเตอร์วัดวัดมีประหลอด วัดอุณหภูมิด้วย ตกลงเป็นอะไรฮะเป็นปากกาหรือเป็น laser pointer หรือเป็นประหลอดวัดอุณหภูมิ แค่นั้นไม่พอครับยังสามารถที่จะฟังวิทยุได้นะเสียบป๊อกฟังวิทยุเรียกฟังหุ้นตกลงเป็นอะไรนะฮะเป็นวิทยุละ แค่นั้นไม่พอถ่ายรูปได้ด้วย สรุปว่าปากกาด้ามนี้เป็นอะไร นี่แหละคือปัญหาพิกัด พอไปงี้ป๊อปเนี่ยมันมีหลักเกณฑ์วินิจฉัยพิกัดซึ่งวันนี้จะไม่พูดถึงนะครับเพราะที่บริษัทผมเนี่ยเรามีแผนกชิปปิ้งด้วยแล้วก็รู้เรื่องพวกนี้ดีเพราะนั้นมันก็ต้องมาตั้งตีความกันตามกฎเกณฑ์ของศุลกากรในเรื่องเกี่ยวกับพิกัดอัตราศุลกากรและเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญและบางบริษัทนี้นะชำระอากรไปแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงเวลาผ่านไปแล้ว เก้า ปีศุลกากรเรียกเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะจริงๆมัน สิบเปอร์เซ็นต์ อายุความศุลกากรนั้น สิบ ปี และถ้าความผิดนั้นเกี่ยวกับ ความผิดทางอาญาเช่นปลอมแปลงเอกสาร อันนี้ความอายุความ สิบห้า ปี อันนี้จำไว้เลยนะครับนี่เรื่องหนึ่งเรื่องสองครับ ซี โอ ที่กี้ทางคุณโชคชัยพูดถึงคำว่า ซี โอ กับ Form D ต่างกันนะครับแต่มันคล้ายๆกัน ถ้าเป็นต่างประเทศอย่างเช่นอเมริกา อี ยู เขาไม่จะขอ ซี โอ ซี โอ ฉบับที่ออกได้โดยหน่วยงานสามหน่วยงานหน่วยงานแรกก็คือ หอการค้าสองกระทรวงพาณิชย์และสามสภาอุตสาหกรรมออกได้สามแห่งหรือบริษัทเราเองออก ซี โอ ก็ได้ถ้าเงื่อนไข แอล ซี ไม่ได้กำหนดว่าต้องเป็น ซี โอ ของใคร นะครับเพราะฉะนั้น ซี โอ เนี่ยจะแตกต่างจากฟอร์ม D ซี โอ นั้นถ้าเป็นของกรมการค้าต่างประเทศก็จะเป็นแบบฟอร์ม ซี โอ เขาเรียกว่า Certificate of Origin ก็เป็นแบบฟอร์มใบหนึ่งซึ่งญี่ปุ่นอเมริกา อี ยู เอาไปใช้เป็นเกณฑ์ในการรับรองว่าสินค้านี้ออกจากประเทศไทยจริงเป็นสินค้าที่แหล่งกำเนิดประเทศไทยจริงส่วนฟอร์ม D นั้นบางทีก็เรียก ซี โอ แต่ความจริงแล้วในอาเซียนเขาเรียกฟอร์ม D ซึ่งหน้าตาจะคล้ายๆกับ ซี โอ แต่เป็นฟอร์ม D ฟอร์ม D นั้นใช้สำหรับลดอากรนำเข้าในประเทศอาเซียนด้วยกันให้เป็นศูนย์ ปัจจุบันนี้สินค้าเข้าประเทศไทยทั้งหมดเกือบทั้งหมดเป็นศูนย์ยกเว้นสินค้าสี่รายการที่ยังเก็บอากรนำเข้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไปเดี๋ยวบ่ายนี้ใครตอบได้นะครับมารับรางวัลไปหนังสือคนละเล่มว่าสินค้าสี่อย่างถ้าตอบถูกหมดนะครับว่าสินค้าที่มาจากอาเซียนและประเทศไทยยังเก็บอากรขาเข้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นสินค้าสี่อย่างนั้นคืออะไรบ่ายนี้บ่ายโมงครึ่งเข้ามาถึงพบเดี๋ยวเราแจกรางวัลหนังสือคนละเล่มต้องตอบถูกทั้งสี่ทั้งสี่สินค้านะครับนั่นคือฟอร์ม D ออกโดยกรมค้าต่างประเทศนะครับแล้วก็ตัวสุดท้าย อาร์ โอ โอ อาร์ โอ คือย่อมาจาก Route of Origin ก็คือแหล่งกำเนิดสินค้า ในการที่จะพิสูจน์ว่าสินค้านี้ผลิตในประเทศไทย และไปขอฟอร์ม D จากกรมค้าต่างประเทศนั้น จะต้องพิสูจน์ว่าสินค้านี้มีแหล่งกำเนิดที่ใช้วัตถุดิบ หรือมูลค่าเพิ่มที่เกิดขึ้นในประเทศไทยไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณถึงจะออกฟอร์ม D ได้ ถ้าพิสูจน์ไม่ได้กรมค้าต่างประเทศก็ไม่ออกฟอร์ม D เพราะฉะนั้นเมื่อคุณไม่ออกฟอร์ม D ผู้ซื้อในอาเซียนก็ไม่ซื้อคุณ เพราะว่าคุณเอาฟอร์ม D เข้าไม่ได้ เมื่อฟอร์ม D เข้าไม่ได้เข้าไปยกเว้นอากรขาเข้าไปเข้าบ้านเข้าไม่ได้เข้าไปซื้อจากเราเข้าไปซื้อจากคนอื่น อันนี้คือสามเรื่องที่คุณโชคชัยได้พูดถึงผมได้เพิ่มรายละเอียดให้นะครับ